วันนี้นะครับเราก็จะมาสู่เรื่องการสร้างองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนครับซึ่งปกติพวกเราก็เรียนแล้วในระดับชั้นม.ต้น ในเรื่องของวิธีการประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอน วันนี้ก็จะมารวบรวมอีกหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาหาความรู้ในเรื่องนี้ แล้วก็สร้างความรู้ใหม่จากวิธีการประวัติศาสตร์ที่เราจะเรียนกันสำหรับเรื่องในรอบนี้นะครับ ครูยกประเด็นใกล้ตัวพวกเรา นั่นก็คือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องโครงการพระราชดำริหนองใหญ่ครับผมมีใครเคยไปบ้างครับหนองใหญ่ มีใช่ไหมโอ้เคยไปหมดเลย เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนเรา แล้วก็เป็นพื้นที่ใกล้ตัวครับ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนาะที่ช่วยในเรื่องของการระบบน้ำของจังหวัดชุมพรครับผม อ่ะถ้าพวกเราเนี่ยต้องการศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์เนี่ยสักหนึ่งเรื่องหรือว่าเรื่องที่สนใจเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการใดได้บ้างครับในการรวบรวม
สอบถามค่ะ
สอบถามครับเก่งมากครับ ผมมีอะไรอีกครับ จากอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ใกล้ตัวที่สุดอินเทอร์เน็ตมีมือถือก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ ครูอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนครับ ตอนนี้ครูแจก Post-it ไว้ในมือของทุกคนแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยพวกเราลองเขียนให้ครูคนละหนึ่งหัวข้อ ว่าใครอยากศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง สำหรับวิธีการประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนนะครับที่พวกเราได้ศึกษามาตั้งแต่ระดับชั้นม.ต้นนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาขยับขยายความให้ โดยที่นำวิธีการประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนนะครับไปสร้างองค์ความรู้ใหม่ก็คือความรู้ที่แปลกใหม่กว่าเดิม วิธีการประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนเดี๋ยวเราไปดูความหมายกันก่อนครับว่าคืออะไรครับ วิธีการประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนครับหมายถึงวิธีการที่ใช้ในการสืบเสาะหาข้อมูลต่างๆ ซึ่งมีความสำคัญทำให้เข้าใจเหตุการณ์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้นครับถ้าเราสงสัยอะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการนี้นะครับในการค้นหาความจริงครับ หลังจากที่พวกเราได้เรียนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนแล้วครับรวมไปถึงการลงพื้นที่ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ครูก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้พวกเราได้นำหลักฐานที่พวกเราไปสืบค้นมาเนี่ยลงวิเคราะห์ลงไปในใบงานครับชื่อว่ากิจกรรมสืบเสาะแสวงหาครับซึ่งในใบกิจกรรมนี้นะครับก็ให้พวกเราระบุชื่อหลักฐานนะครับแต่ละกลุ่มที่ได้มารวมไปถึงระบุหลักฐานลักษณะว่าเป็นลายลักษณ์อักษรหรือเปล่า หลักฐานนั้นเป็นชั้นต้นหรือว่าชั้นรองรวมไปถึงระบุความสำคัญโดยสังเขปที่สำคัญที่สุดต้องมีแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้นะครับนักเรียนถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการประวัติศาสตร์แล้ว ก็ได้ลงพื้นที่ไปแล้วเนาะในวันหยุดที่ผ่านมาก็หลังจากนั้นเราก็ได้เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการประเมินค่าของหลักฐาน แล้วหลังจากนี้เนี่ยวันนี้ครูมอบหมายให้พวกเราทำออกมาในรูปแบบของแผนผังความคิด เนื่องจากว่าแผนผังความคิดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะรวบรวมองค์ความรู้จากหลักฐานที่พวกเราไปค้นคว้ามา แล้วออกแบบเป็นแผนผังความคิด โดยแผนผังความคิดเนี่ยสิ่งที่พวกเราน่าจะมีกรอบแนวคิดนั่นก็คือองค์ความรู้ที่พวกเราไปหามา และอย่างหนึ่งต้อง support ด้วยหลักฐานครับ หลักฐานนี้ต้องมีแหล่งน่าเชื่อถือที่เราได้วิเคราะห์ประเมินค่าไปแล้ว เบื้องต้น หลังจากนี้ในคาบครูจะให้เวลาในการทำแผนผังความคิดเนี่ย 15 นาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็สามารถลงมือทำได้เลยครับ
ครูโจ้คะหนูอยากทราบว่าในการที่หนูทำงานเนี่ยค่ะหนูสามารถเอารูปภาพมาใส่ในนี้ได้ไหมคะเพราะว่าหนูไปถ่ายมาซึ่งหนูรู้สึกว่ารูปภาพถ้านำมาใส่ในส่วนนี้จะทำให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ
ได้เลยครับดีมากๆเลย เพราะว่าจะเป็นหลักฐานในเรื่องของการถ่ายทอดเรื่องราวได้เป็นอย่างดี แล้วเพื่อนก็ได้เห็นภาพด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เพื่อนก็เห็นภาพค่ะ
เก่งมากเก่งมากครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาในหัวข้อพระราชกรณียกิจที่สำคัญ และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดชุมพรค่ะ
ถ่ายทอดเรื่องราวจากหัวข้อนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จเยือนชุมพรหลายครั้ง เพื่อติดตามและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งและการเกษตรค่ะ พระองค์ทรงมีพระราชดำริจัดตั้งทำโครงการต่างๆ เพื่อช่วยประชาชนค่ะ
องค์ความรู้ที่ได้จากการสืบค้นนะคะ ได้เรียนรู้ถึงพระราช อัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งในด้านการเกษตรและการน้ำค่ะ เข้าใจถึงความสำคัญของโครงการแก้มลิงและการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำค่ะ ตระหนักถึงพลังของแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ